ข้อที่ 12 ข้อนี้สามารถหลอกเด็กได้เยอะเหมือนกันข้อ9กอไก่ข้อ10ขอไข่11กอไก่ ต่อไป 12 ถ้า m บวก1 m บวก3และ m บวก5เป็นเลขคู่ดังนั้น m เป็นเลข บางคนไปตอบเลขคู่ครับคำตอบข้อนี้คือเลขคี่ครับขอไข่ครับ เขาบอกว่า m บวก1ครับเป็นเลขคี่ m บวก3เป็นเลขคี่ m บวก5เป็นเลขคี่ เช่นอะไรไอ้พวกนี้เป็นเลขคี่เช่น m เป็น10 10 10บวก1ได้อะไร11 10บวก3ได้อะไร13 10บวก5ได้อะไร15เห็นไหมเป็นเลขคี่หมดเลย3ตัวแต่ m ต้องเป็นเลขคู่จดลงไปก็ได้ใครนึกไม่ออกเขียนว่า m เท่ากับ10เขียนว่า m เท่ากับ10คำตอบข้อนี้คือเป็นเลขคู่ โอเคนะครับข้อ13ของผลคูณข้อใดเป็นจำนวนคู่ คำตอบข้อนี้คือช้อยกอไก่เพราะลงท้ายด้วย2คูณลงท้ายด้วย3เนี่ยจะลงท้ายด้วย6ขอไข่3คูณ3ลงท้ายด้วย9คอควาย5คูณ3ลงท้ายด้วย15ลงท้ายด้วย5 11คูณ6 17ลงท้ายด้วย7คำตอบข้อนี้คือช้อยกอไก่13ตอบกอไก่ต่อไป14จำนวนคี่คือจำนวนนับที่หารด้วย2แล้วเหลือเศษเท่าไหร่คำตอบคือขอไข่หารด้วย2แล้วเหลือเศษ1ต่อไปข้อที่15จำนวนนับใดที่สามารถหารจำนวนคู่ได้ลงตัวทุกครั้งคำตอบคือเลข2นั่นเองเลข2เป็นตัวหาร จะหารจำนวนคู่ทุกจำนวนลงตัว ข้อ16จำนวนในข้อใดไม่ใช่ตัวประกอบของ24ใช่ครับ24หารด้วย9ไม่ลงตัวข้อ16ตอบคอควาย ต่อไปข้อ17ตัวประกอบทั้งหมดของ12มีจำนวนใดบ้าง คำตอบข้อนี้คือคอควายนะครับกอไก่ขาดเลข12ขอไข่ขาดเลข1งองูเลข8เกินมา17ตอบคอควาย18ตัวประกอบทั้งหมดของ52มีทั้งหมดกี่จำนวน ทบทวนวิธีลัด วิธีลัดคือให้เอาตัวที่เราต้องการหาว่ามีทั้งหมดกี่ตัว เอามาแยกตัวประกอบ ใช้แม่2 2 1 2 2 3 6วันนี้ดาวก็ไม่มาใช่ไหม กลายเป็น2คูณ2ก็คือ2กำลัง2คูณด้วย13วิธีลัดเนี่ยสอนเมื่อวันแรก ใครไม่ได้มาวันแรกจด เอาเลขช่างไปบวก1 2บวก1ได้3เอาเลขช่างไปบวก1 1บวก1ได้2แล้วเอา2ไปคูณ3คำตอบข้อนี้คือ6จำนวน คำตอบข้อนี้คือ6จำนวน นี่คือวิธีลัดนะครับคำตอบคือคอควาย18ตอบคอควาย ต่อไป19จำนวนที่ไม่มี4เป็นตัวประกอบคือกอไก่14หารด้วย4ไม่ลงตัว ต่อไปข้อ20จำนวนที่มี3เป็นตัวประกอบคือ คำตอบข้อนี้คืององูใช้หลักการตรวจสอบโดยการเอาเลขโดดแต่ละตัวมาบวกกัน20ต่ององู ใครเสร็จหน้า27แล้วทำหน้า28เก็บตัวนะครับ หน้าที่27ข้อ21นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ411มีกี่จำนวนข้อนี้ใช้วิธีลัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อตอกย้ำความเข้าใจให้เพื่อนๆตรงนี้ใช้แม่2ไม่ลงตัวเพราะเป็นเลขคี่ใช้แม่3ลงเพราะว่า4บวก4ได้8 8บวก1ได้9ใช้แม่3นะครับ3 1 3 4ตั้งลบด้วย3ในใจเหลือเศษ1 3คูณ4ได้12 14ตั้งลบด้วย12ในใจเหลือเศษ2กลายเป็น21 3 7 21ยังคงใช้แม่3ได้เพราะ1บวก4ได้5 5บวก7ได้12 12หารด้วย3ลงตัว147จึงหารด้วย3ลงตัวเช่นกัน3 4 12 14ตั้งลบด้วย12ในใจเหลือเศษ2กลายเป็น27 3 9 27 7 7 49วิธีลัดขั้นต่อไปคือให้น้องนำตัวประกอบที่ได้ไปเขียนในรูปเลขยกกำลัง กลายเป็น3ยกกำลัง2คูณด้วย7ยกกำลัง2แล้วเอาเลขช่างไปบวก1เอาเลขช่างไปบวก1 2บวก1ได้3 2บวก1ได้3 3คูณ3ได้9คำตอบคือ9จำนวนกอไก่ คำตอบคือ9จำนวนกอไก่ ข้อ22จำนวนในข้อใดมีตัวประกอบมากที่สุด คำตอบข้อนี้คือกอไก่ครับ18 18มีตัวประกอบกี่ตัว มี1คู่18 1คู่18 2คู่9 3คู่6มีทั้งหมด6จำนวนท้ายเลข18ให้เขียนว่า6จำนวน ช้อยขอไข่25มีกี่จำนวน25มีตัวประกอบกี่จำนวน3จำนวนมี1คู่25แล้วก็5คู่ตัวมันเอง มีแค่3จำนวน21มี4จำนวน26มี4จำนวนเขียนลงไปนะ เวลาทบทวนจะได้ทำได้ ทำความเข้าใจ เอาเฉลยข้อ24ตัวประกอบของ90ที่3หาลงตัวมีกี่จำนวน หลักการทำข้อนี้คือเราต้องคิดก่อนว่าอะไรคูณกันได้90บ้าง1คูณ90 2คูณ45น้องเกสอยู่ทับ1หรือทับ2นะ อ๋อโอเคเล่นมุกเล่นมุก3คูณ30ต่อไปนะ4ไม่ได้อ้าว5 5คูณอะไรได้90 5คูณ18 5คูณ18นะครับ6คูณอะไร6คูณ15นะ7ไม่ได้8ไม่ได้9คูณ10พอ9แล้วแล้วก็10มีแล้ว แค่นี้นะครับตัวเลขบนกระดานเนี่ย1 2 3 5 6 9 10 15 18 30 45 90เป็นตัวประกอบของ90ต่อไปนี้ที่จะวงกลมตัวที่หารด้วย3ลงตัวจดด้วยนะครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8มีถึง8จำนวนนะครับที่หารด้วย3ลงตัว ข้อ24คำตอบคือขอไข่ ตัวประกอบของ90ที่หารด้วย3ลงตัวมีทั้งหมด8จำนวน ต่อไปข้อที่25ครับเนื่องจาก3และ6เป็นตัวประกอบของ12ข้อความใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง3บวก6เป็นตัวประกอบของ12ด้วยผิดนะครับ3คูณ6ได้18เป็นตัวประกอบของ12ผิดนะครับ ตัวประกอบของ3และ6ทุกจำนวนเป็นตัวประกอบของ12 23ตอบขอไข่25คำตอบคือคอควายครับตัวประกอบของ3ได้แก่1กับ3ตัวประกอบของ6ได้แก่1 2 3แล้วก็6ทุกตัวเลยเป็นตัวประกอบของ12ด้วย งองูตัวประกอบของ12ทุกจำนวนเป็นตัวประกอบของ3และ6ผิดเลยเช่น12ไม่ได้เป็นตัวประกอบของ3และไม่ได้เป็นตัวประกอบของ6 25คอควาย26จำนวนใดต่อไปนี้ไม่ใช่จำนวนเพาะคำตอบคืององูเพราะหารด้วย7ลงตัว ข้อ27จาก1ถึง20มีจำนวนเพาะกี่จำนวน ท่องนะ2 3 5 7 11 13 17 19มีทั้งหมด8จำนวน27ตอบขอไข่ ต่อไป28 27ขอไข่28ตัวประกอบเฉพาะของ105มีกี่จำนวน ตัวประกอบเฉพาะคือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ105เขียนใหม่เลยใจเย็นๆมี1คู่105 2ไม่ได้ครับ เขียนนะน้องตั๊ก3คู่กับ35 5คูณด้วย21 6ไม่ได้7คู่15 8ไม่ได้9ไม่ได้10ไม่ได้11ไม่ได้12ไม่ได้13ไม่ได้14ไม่ได้15มีแล้วหยุด15มีแล้วหยุด แค่นี้เราจะวงตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเลข3เลข5เลข7แค่นั้นเอง3จำนวนคำตอบข้อนี้คือคอควาย